อนโลก แต่เธอน่ะเอาโลกมาเรียนด้วย นี่คือความที่แตกต่างมากที่ ผมต้องย้ำว่าการเรียนมันไม่ได้แค่จบแค่วันนี้ วันนี้เป็นเพียงการกดลิฟต์ จากเดิมที่เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งชั้นสองที่ไปชั้นห้า แต่จากชั้นห้าเธอสามารถจะขึ้นไปชั้นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้อีก มันไม่ได้อยู่ที่ ชั้นห้าแล้วพอใจกับอนุปริญญาแค่นี้ วิทยาลัยชุมชนยังต่อยอดอะไรตั้งเยอะตั้งแยะในปีนี้จะเปิดหลักสูตรเรื่องของการเป็นเจ้าของร้านกาแฟมืออาชีพ ธุรกิจกาแฟเป็นธุรกิจที่โตเร็วมากมีร้านกาแฟไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ร้านในจังหวัดน่าน หนึ่งพัน ร้านนะ นะฮะ หนึ่งพัน ร้านตัวเลขมีศูนย์สามตัวเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ ครึ่งหนึ่งไม่รู้จักกาแฟนอก ครึ่งหนึ่งไม่รู้จักเครื่องมือ ต้องไปพึ่งคนชง แต่หลักสูตรของวิทยาลัยชุมชนน่าน ห้าพัน บาทก็เปิดร้านกาแฟได้ เห็นไหมนี่คือความแตกต่างที่ ผมในฐานะที่เป็นผู้ในการบอกเลยว่าการเรียนมันยังไม่ได้จบ สิ่งที่วันนี้ทุกคนตั้งใจมาคณาจารย์ตัวแทนสภา ตัวแทนของนักศึกษาประธานรุ่น เป็นเพียงการเฉลิมฉลอง การขึ้นลิฟต์จากชั้นหนึ่งไปชั้นห้า แต่มันยังมีชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดอีกเยอะนะฮะ หรือบางคนไม่ได้กดลิฟต์เลย พอถึงชั้นห้าแล้ว เปิดประตูไป ไต่บันไดขึ้นเคาน์เตอร์จะไปถึงเมฆเลยก็ได้ มันอยู่ที่เรามองเห็นโอกาสหรือเปล่าเท่านั้น